ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 14 นะครับ AFC ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2016 รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ เกมที่ Universal Stadium ประเทศอุซเบกิสถานครับ เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยเสื้อน้ำเงินพบกับทีมชาติออสเตรเลีย ครึ่งแรกไทยขึ้นนำไปก่อน 2-0 ครับ จากจิรวัฒน์สอนวิเชียรนาทีที่ 5 กับสุภวุฒิเถื่อนกลางนาทีที่ 10 ครับ แต่ว่าช่วงก่อนเวลาครึ่งแรก 8 วินาทีครับออสเตรเลียไล่มาเป็น 1-2 จากลูกยิงของเกรกอรี่จิโอวานนี่ครับ จิโอวานเนลลี่นะครับ ครึ่งหลังทีมไทยครับทำเพิ่มอีก 4 ประตูนะครับจากเจษฎาชูเดชนาทีที่ 27 ครับวิวัฒน์ไทยเจริญนาทีที่ 33 สุภวุฒิเถื่อนกลางนาที 38 และจิรวัฒน์สอนวิเชียรนาทีที่ 39 นะครับทำให้จบเกมทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมชาติออสเตรเลีย 6-1 ครับผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับเจ้าภาพอุซเบกิสถานที่เอาชนะอิรักมา 3-0 ครับพร้อมได้สิทธิ์เข้าแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2016 ที่ประเทศโคลอมเบียในเดือนกันยายนนี้และเป็นครั้งที่ 5 ของไทยครับที่ได้ไปเล่นในรอบสุดท้ายติดต่อกันโดยรอบรองชนะเลิศนะครับไทยจะพบกับอุซเบกิสถานเจ้าภาพนะครับวันที่ 19 กุมภาพันธ์เวลา 18 นาฬิกาครับ เจ้าภาพก็มีดีกรีถึงจะไม่เคยได้แชมป์นะครับแต่ว่าเข้าชิงรายการนี้ถึง 3 สมัยนะครับสำหรับอุซเบกิสถานครับ ส่วนอีกคู่นะครับเกิดการพลิกล็อกครับญี่ปุ่นชุดสีน้ำเงินแชมป์เก่าพบกับเวียดนามอันดับ 2 ของกลุ่ม 4 นะครับสายเดียวกับทีมชาติไทยเกมคู่นี้สูสีมากนะครับเวียดนามไล่ตีเสมอตลอดทั้งเกมครับแล้วก็เสมอกัน 4-4 ใน 40 นาทีครับก่อนที่จะต้องดวลจุดโทษตัดสินหาผู้ชนะครับปรากฏว่าเป็นเวียดนามนะครับยิงได้แม่นกว่าเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ 2-1 นะครับทำให้เวียดนามผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศพร้อมกับคว้าตั๋วเข้าไปชิงแชมป์โลกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับโดยจะเข้าไปพบกับอิหร่านอดีตแชมป์เอเชีย 10 สมัยครับ ก็เอาชนะแชมป์ 3 สมัยญี่ปุ่นไปได้นะครับในการดวลจุดโทษนะครับรอบรองนี่เจอกับอิหร่านต้องดูว่าจะมีอะไรพลิกล็อกอีกหรือเปล่านะครับ